เบลก็ได้ ส่งเงินไปให้ครอบครัวที่บ้านพากันทำกับข้าวอาหารไปแจกจ่าย พี่น้องชาวโคราชที่กำลังยากลำบากพอมันเริ่มมันหนักช่วง2เดือนให้หลังมาเนี้ยเริ่มทำแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับที่บ้านคือเบลมีความรู้สึกว่ายังไงคือเบลก็เห็นใจคนไทยด้วยกันถ้าเบลได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เบลก็คิดอีกมุมนึงก็คืออย่างน้อยเบลจะได้
อืม
improve ตัวเองจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอ่ะไม่ได้ทำตอนเด็กมีความรู้สึกว่าเอาโอกาสเนี้ยมาเบลก็เลยทำการศึกษาต่อ
เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ตอนนี้ก็คือจะบอกไงดีล่ะเคสตอนนี้จากที่ได้ดูข่าวที่เมืองไทยรู้สึกว่าเคสมันเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่า หลายๆคนที่ตกงานแล้วก็คือต้องกักตัว พ่อค้าแม่ค้าคนที่เขายากลำบากอยู่แล้วมันก็ลำบากมากกว่าเดิมอะทีนี้เบลก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะว่า มีทางเดียวที่ทำได้ก็คือการส่งกำลังทรัพย์ ไปช่วยเหลือแต่ว่าพอดีเบลเกิดที่โคราชนะคะเบลก็เลยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดตอนนี้คือช่วยเหลือพี่น้องชาวโคราชทุกคนค่ะก็ด้วยการบริจาคเงินช่วยในเรื่องของกับทางโรงพยาบาลแล้วก็รวมถึง เบลก็ได้ ส่งเงินไปให้ครอบครัวที่บ้านนะคะ พากันทำกับข้าวอาหารไปแจกจ่าย พี่น้องชาวโคราชที่กำลังยากลำบากซึ่งเบลก็ปฏิญาณกับตัวเองว่าเบลจะทำอาทิตย์ละ1ครั้ง
อืม
หรือจะทำให้ได้มากที่สุดจริงๆจะมีช่วงเดือนที่แล้วเบลทำติดกันมาทุกอาทิตย์เลยแต่ว่าอาทิตย์
อืม
ที่แล้วที่ผ่านมายังไม่ได้ทำเพราะว่า ได้ทราบว่าเคสของคนที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเยอะเยอะกว่าเดิม
อืมอืม อืมอืม
ก็เลยให้คุณพ่อคุณแม่ พักอยู่ที่บ้านก่อนระวังก่อนแต่ว่าเบลก็มีแผนว่าจะทำต่อแล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนวิธีใหม่จากการที่เราไปยื่นให้เขาอาจจะเป็นการให้เขาเนี่ยต่อแถวห่างๆแล้วก็เดินเข้ามารับเอง
อืม อืม อืม
แบบนี้ค่ะไม่ขาดความช่วยเหลือจริงๆช่วยมาเป็น จะบอกยังไงดีล่ะ
อืม
ตั้งแต่ น่าจะช่วงประมาณต้นปีเลยอะค่ะแต่ว่าตอนช่วงนั้นเนี่ย ประเทศไทยยังไม่แย่มากก็มีช่วยเหลือบ้างบริจาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เบลก็จะไม่ค่อยออกตัวเองว่าแบบไปบริจาคตรงโน้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่มันพอมันเริ่มมันหนักเลยจริงๆอะคือช่วง2เดือนให้หลังมาเนี้ยเริ่มหนักมาเบลก็เลยเริ่มทำแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับที่บ้าน
อืมอืมอืม อืม
คือเบลมีความรู้สึกว่า คนไทยอะยังไงคือเบลก็เห็นใจคนไทยด้วยกันคืออย่างเบลอย่างนี้เบลมองจากครอบครัวของตัวเองก่อนเพราะเบลมีความรู้สึกว่าอย่างน้องสาวเบลอะทำธุรกิจขายอาหารเนี่ย เขาก็ต้องปิดไปอะ
อืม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 
เขาก็ไม่มีรายรับเข้ามาทีนี้เบลก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ก็ยังดีที่ว่าเบลอยู่ตรงจุดอยู่ตรงนี้ ก็ยังพอมีรายรับจากการทำธุรกิจกับสามีใช่ไหมคะแต่ทีนี้ธุรกิจของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นธุรกิจที่แบบว่าเสี่ยงอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอ่ะคือเป็นธุรกิจที่ยังขายออนไลน์ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็พอมีเงินบ้างเบลก็เลย ช่วยเหลือเท่าที่เบลจะช่วยได้อย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงบ้างพี่การใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างแดน
มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย
อืมอืม
ถ้าถามว่าในเรื่องของข้อดีก็คงจะเป็นเรื่องของสวัสดิการ
อืม
การดูแลประชาชนเขาอะคือเขาจะดูแลค่อนข้างดีมากหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะเราจะได้อะไรที่ดีที่สุด
อืม
แล้วเขาก็จะจัดการ manage ทุกอย่างได้ดีอย่างเรื่องของการเงินคนถึงอยากมาอยู่ไงคะการเงินทุกอย่างมันต้องแต่ว่าถ้าถามว่าในเรื่องของ
อืมอืมอืม
ความ อบอุ่นเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกับคนไทยอ่ะคนไทยเวลาเรามีอะไร
เขาต่างคนต่างอยู่เหรอ
เราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเราจะไปมาหาสู่กันคือเราจะ ดูแลกันกินข้าวด้วยกันแบบพี่น้องแบบครอบครัวแต่ที่นี่ทุกอย่างจะเป็นแบบตัวใครตัวมัน
อืม
ซึ่งตัวนี้เราจะต้องรับให้ได้
อืมอืม
นี่ค่ะใช่
พี่เบลไปอยู่ในฐานะอะไรคะหมายถึงแบบวีซ่าเออ
ก็คือ ตอนแรกก็คือ <laughs> แฟนเบลเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับนะคะเป็นแฟนคลับของพี่นี่แหละก็คือเขาก็ไปดูคอนเสิร์ตแล้วทีนี้เราก็ติดต่อกันทาง Facebook ตอนนั้นก็ได้ทำวีซ่านักท่องเที่ยวมา
อืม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 
เสร็จแล้วหลังจากนั้นพอเราคบกันเป็นแฟนก็เลยเปลี่ยนจากวีซ่านักท่องเที่ยวเป็นวีซ่าคู่หมั้น
อืม
ซึ่งวีซ่าคู่หมั้นเขากำหนดว่าจะต้องแต่งงานภายใน3 เดือน
แฟนพี่เป็นคนญี่ปุ่นปะ
เป็นคนญี่ปุ่นสัญชาติอเมริกันเขาก็กำหนดมาว่าจะต้องแต่งงานภายใน3
อ๋อ
เดือนนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เราก็ไม่รู้ <laughs> เราก็คิดว่าถ้าเกิดเป็นวีซ่าคู่หมั้นเนี่ยอาจจะธรรมดาเพราะเราเบลยอมรับว่าตอนนั้นไม่ได้ศึกษาให้ดีไม่ได้ดูให้ละเอียดแล้วพอแต่งงานภายใน3 เดือนปุ๊บพอเราก็รีบมาแต่งงานความเข้าใจเบลคิดว่าพอแต่งงานเสร็จเบลจะกลับไปอยู่ไทยปกติแต่ที่ไหนไม่ใช่ถ้าคุณ
อืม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 
<laughs> กฎเขาระบุว่าถ้าแต่งงานแล้วต้องอยู่ที่นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ห่างออกจากวงการ
อื
เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าเบลได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เบลก็คิดอีกมุมนึงก็คืออย่างน้อยเบลจะได้
ม
improve ตัวเอง
อืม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 
จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอ่ะไม่ได้ทำตอนเด็กเพราะว่าเบลอ่ะเรียนไม่ได้สูงมากจบแค่ปวชแล้วก็ต้องออกมาทำงานหาเงินเลี้ยงที่บ้านส่งเงินให้ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะเป็นนักร้องร้องในผับเป็นดีเจอะไรเงี้ยทีนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอาโอกาสเนี้ยมาเบลก็เลยทำการศึกษาต่อก็ช่วยสามี ดูแลธุรกิจด้วยบางส่วนแต่ก็ไม่ได้ทำทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรียนแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเราชอบอะไรเราชอบทางการร้องเพลงก็เลยเลือกเอกvoice performance
อืม
ก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเสียงเพราะความฝันอีกความฝันหนึ่งคืออยากจะเป็นครูสอนร้องเพลง
อืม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 
ก็เลยเลือกลงสายเอกทางนี้ค่ะตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มเรียนแต่จริงๆจะบอกยังไงดีล่ะปีแรกที่มาอยู่คือต้องเรียนเอาทักษะภาษาอังกฤษเพราะเรายังไม่ได้อะไรเลยอะจาก nothing นะจาก zero อะคือไม่ได้เลยแล้วก็เรียนปีใช้เวลาปีนึงในการเรียนเอาทักษะภาษาอังกฤษแล้วหลังจากนั้นปีต่อมาถึงได้เริ่มเข้ามาเรียนในวิทยาลัยเพื่อที่จะตอนนี้เบลเรียนอยู่ในระดับอนุปริญญา
อื ม อืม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  อืม อ่า
ก็ต้องใช้เวลา
อืม
สถาบันชื่อ College of the Canyon ซึ่งหลังจากเรียน2ปีแล้วเนี่ยถ้าเกรดเฉลี่ยดีก็อาจจะได้ transfer ไปที่ UCLA ซึ่งเป็นมหาลัยชื่อดัง ของอเมริกาอะไรเงี้ย
โอ้โห
ก็เดี๋ยวดูก่อนค่ะว่าจะเกรดจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้เบลก็กำลังค่อยๆตั้งใจเรียนไปอยู่ <laughs> จริงๆมันจะต้อง2ปีจบ
อ่า
แต่นี่เพิ่งปีแรกของอนุปริญญา ค่ะก็ 2ปีเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ถึงต่ออีก2ปีเพื่อให้จบปริญญาตรี
อืม อืม
ก็ต้องอาจจะใช้เวลานิดนึงสำหรับเบลเพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาบ้านเกิดเราแล้วเราลองนึกว่าจะพูดไม่ได้เลยนะคะ
เออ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  เออเออเออ
พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยแต่ใช้ความพยายามในการตั้งใจ
อืม
เรียนเพื่อให้ตัวเองสามารถเข้ามาเรียนกับนักเรียนอเมริกันได้อะตอนอายุ36ปีอะ35 36
โอ้โห โอ้แต่ว่ามีแต่เด็กๆไหมคะคุณพี่หรือยังไง
มีแต่เด็กๆโอ้จริงๆก็มีเด็กนะมี19 18 19 20 21 22แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็น30 40 50ก็มีค่ะ
อ๋อก็คือไม่เราไม่ได้โดดอยู่คนเดียวใช่ไหมอ่า
ไม คนที่นี่เขาจะไม่แคร์เรื่องอายุเลย
อืม
คือใครอยากจะเข้ามาเรียนมาเรียนได้หมดอะไรเงี้ยอายุไม่เกี่ยวจริงๆอันนี้ของอเมริกันเขาเป็นแบบนี้จริงๆคือบางคนนี่คือแบบ มีลูกสองคนอะไรอย่างเงี้ยก็มาเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือซูมในห้องการเรียนแล้วก็เสียงลูกร้อง
อืม
<laughs> ก็มีอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
คือเป็นแบบนั้นเลยอ่ะ ถ้าเรามีโอกาสอะทำก็คือเลยเลือกที่เอามันก่อนทำให้ดีที่สุด
อืมอืม
ถูกไหมคะคือถ้าเรามีโอกาสแล้วก็ทำตั้งใจทำให้ดีที่สุดถึงแม้มันจะยากแค่ไหนก็ต้องทำ
อีก
แล้วส่วนตรงจุดที่เราไปอยู่ก็คือเป็นความโชคดีก็คือสามีเนี่ยเขาก็เป็นคนช่วยเลือกให้ด้วยว่า
เออ อืม
จริงๆอ่ะอยู่ตรงพื้นอยู่ตรงช่วง ที่เนี้ย area เนี้ยดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูแล้วว่าตรงเนี้ยมัน
อืม
safe ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ